สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่อง YouTube นิคกี้สายฮา นิคกี้สายลิดครับ วันนี้ผมพามาดูรถแมคโครเสี่ยอันครับผม แล้วก็รถไถจมครับ ตอนเช้าสู้กันใหม่ครับพี่น้อง โอ้ น้ำเต็มเลย เมื่อคืนไข รถไถไขกันกระจัดกระจายหมดครับพี่น้อง ก็นี่ รถไถนี่ก็จมครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ดูถนนครับพี่น้อง อู้ L5018 จมมิดเลยครับพี่น้อง โอ้ มิดแท็กเลยครับ โอ้ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์มาแต่เช้าเลยครับ นี่ครับผม จมหมดเลยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปตัดไม้อยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางที่ 200 เดินมาครับ แล้วก็ใกล้จะจม <laughs> แฉะมากครับพี่น้อง มาดูว่าจะทำยังไงกัน ทางก็แฉะ รองเท้าบูทขโมยแม่อีกครับ วันนี้เช้านี้ครับ <laughs> เสี่ยโคโมตีนะ เทแล้ว อาจารย์โคก็มาครับ <laughs> สวัสดีครับ มัวไปเปลี่ยนชุด <laughs> ครับ
นี่ส่างหรือยังนี่
โอ้ ส่างแล้ว เมื่อคืนเกือบขับไปไม่ถึงบ้าน โอ้ มันจะอ้วกยังไงก็ไม่รู้เมื่อคืน
กินน้ำท่อมเนาะ
นั่นแหละ น้ำท่อมกับเหล้าขาวครับ
น้ำกระท่อมเอาได้เอามาไหม
ผมลืมเอามาหนู อยู่ในตู้เย็น โอ้ แต่กินทั้งเหล้าขาวทั้งน้ำท่อม โอ้ จะอ้วกจริงๆ นี่ครับ
ชาร์จแบตยัง
ชาร์จแบตแล้ว เมื่อคืนแบตหมด
<laughs>
นี่ครับ
ทำท่อนฮุกเลยนะ
ครับ โอ้ แบตหมดท่อนฮุบเลยเมื่อคืน <laughs> ใส่สายได้แล้วบ่
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ อันนี้เราไม้อีกบ่
เราไม้
นี่เสี่ยนุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ฝากติดตามช่องผมนะครับ ช่องน้องใหม่ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับนี่ อันนี้พี่ดำกรีน
ไหน ปาตุง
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 อ๋อ
อันนี้พี่มิมล้อเหล็ก
ครับ
ปามิมล้อเหล็ก
อ๋อ นี่ครับ
สวัสดีครับผม
ปามิมล้อเหล็กครับ <laughs> โอ้ อาจารย์โคโมติด โอ้ ติงลีดาลัดตินะ โอ้ นึกทารนา อย่างนั้น บ้านตัวช่องแม็กเตอร์สำไง
แต่ช่องโตด
<laughs> นี่ครับเสี่ยโค โมปีนานี่
มัวตามโตหน่อย
ไปดูลูกรังเก่งหมดเลย
เริ่มตุ้มให้บ่สรดแล้วสร
ตุ้มเอ้ย
บ่
จำตะคยุใจ
หน่อยจรดพอจรดบานเฮยแม่นติ
ตึกหนึ่งเรือ
โยอุรุ
เรือดำน้ำ
แต่ คูปตาโนจบเลย
คูปตาลิกแท็กเลยนะ
นี่ลิกรถ
โคตุย
สเตอร์แบบมอดบ่เวียมันบ่เวียมอดอยู่โมจิข้างๆไปยบ
ไป
นูไปยบกอลโมลก ปอเจริญมันโมเลยครู บ่ ปลามาจากไหน มาจากไหน โอ้ทำไมดินเป็นแบบนี้นี่ <laughs> นี่ครับ200 เมตรอู้เริ่มจะเจริญคลังเจริญคลังตอนนี้ อ๋อสวัสดีครับผมโอ้คิดว่าใคร มาถึงเมื่อไหร่นี่
ได้10 นาทีเลย
มารถอะไรรถดำบ่อ๋อ
ที่นี่ล่ะมานานแล้ว
นี่เพิ่งมาเมื่อกี้เมื่อคืนอยู่ถึงตั้งตี 2
ขึ้นนะ
ขับรถไปสำโรงทาบโตเกือบไม่ถึงบ้าน เมาเหล้าขาวนู่น <laughs> อู้มันสุดกว่าเดิมอีกอะ
สุดผมเมื่อวานไม่ขนาดนี้
อันนี้มันยุบลงไปอีกตัวนี้ อู้อันตรายนะ รถหนักแล้วเนาะถ้ายกแขนมาเนาะมัน
ไม่เอาคันเหลืองมาด้วยนะ
คันเหลืองสเตอร์มันหมด พี่นุ้ยอันนี้รออะไรไม้บ่
ไม้อย่างเดียวเลย
อ๋อพวกเขายังพวกเซเต้ยังไม่มาบ่
เขามาแล้วมั้งไปตัดไม้
อ๋อ
เนี่ยทางนี้จะวิ่งยังไงนี่
เนี่ยคันนี้เนาะลำบาก
ทางนี้ก็ไปไม่ได้
ไม่ได้ พี่เซนุ้ยว่า ถ่ายกี่นาทีนะ10นี่ครับพี่นุ้ย พี่นุ้ยบุรีรัมย์ครับผมอำเภอกระสังครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยครับผม เสียนุ้ยวัยรุ่น สร้างตัวบ่ ครับ
สร้างฝัน
สร้างฝันครับผม อู้มันจมกว่าเดิมตัวพี่นุ้ยไม่ใช่บ่ มันยุบกว่าเดิมด้วยนี่ มันจิ้มไปอย่างนี้เลย โอ้200โอ้ดินทางนี้เป็นดินกะทิตัวนะปลาเนาะ โนโนโน อัตนาหนูลิเจ <laughs> มายังเดินจมครับ โอ้ยากอยู่คันเนี้ยมิดแล้ว
ลิงไปทางไหน
ครับ
ไปนี่ก็ไม่ได้เนาะ
ไปไม่ได้รู้จมหมดอะแถวเนี้ย
เกิดไว้หน้าแรง
มีแต่นู่ไข่เจ็ดหนู
สงกรานต์ ช่องที่นี่ชื่ออะไร
นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิด
ที่สายลิ
นิกกี้สายเรือ หัวหน้าติงลี่รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
อันนี้ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากใช่ไหมครับ <laughs> สามคันครับทางนี้ก็ของเสียเต้ครับผมมาช่วยเสียอัน ฝั่งนั้น140ของเสี่ยอันครับ
ให้จะได้เอาไอ้
ครับ
ข้าวกล่องข้าวอะไรเอาขนมอะไรเอาน้ำโค้กน้ำอะไรมาตั้งแผงขาย มันจะไรวัน
<laughs> โอ้ผมว่าหลายวันแล้วเนาะ อู้ นู่ อู้ลึกกว่าเดิมครับพี่น้อง มันสุดเลยครับเนี่ย โอ้ ติ้ง ลิเจงเรลติด เป็นซัล จอดเลยอย่าเคลื่อนเลยเนี่ย อู้ มิดเลยครับพี่น้อง โอ้ อันตรายครับพี่น้อง ตูดลอยเลย ดินงอกะทิด้วยครับไม่มีที่ไปครับ มันจมหมดเลยครับเนี่ย เสียอัน ไอ้หนุ่มเก่งลาย ก็ฝากช่องน้องใหม่ด้วยครับ นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิศนะครับผม ผมก็ กำลังหัดทำ YouTube ใหม่ๆก็ ฝากพี่น้อง พี่ๆน้องๆปู่ป้าน้าอา ลุงป้าน้าอาครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ นิกกี้สายฮาด้วยนะครับจะได้มี กำลังใจทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆครับผม โอ้รองเท้าบูท ขโมยแม่มาอีกแล้ว <laughs> ตุนะ เสี่ยอันพวกเขาไปไหนหมดเดียว ตัดที่ไหน โอ้ เสเต้มาอย่าง อ๋อ โอ้มิดเลยครับ คันนี้รถของหลวงพี่สายนะครับ200ครับผม ส่วนคันนั้นเป็นของ เสียเต้ครับ SK 045ครับ แล้วก็ซุปเปอร์ XM นั้นของเสียอัน ได้คันเสียเต้ครับมาช่วย เมื่อคืนก็เดิน กอละ ต้นมะพร้าวครับ เดินวางเดินวางเดินวางต้นมะพร้าว มาเรื่อยๆครับเนี่ย มันยุบตรงนั้นก็รถไถจมไปมาไปมาครับ อันตรายมากครับนี่ จมมิดเลยครับพี่น้อง
นี่จบแล้วนี่
<laughs> เจออาจารย์โค สายหลอนของเราครับ มาเมื่อไหร่อ่ะ
มาเมื่อกี้
มารถอะไร
รถดำ
อ๋อขับรถดำมาเลยคนอยู่ไหนคนยังลุก
ฝนดินสีเลนแล้วเกาะกลางแล้ว
อ๋อฮะตอนนี้ไม่ได้ขนอยู่ เป็น
ฝนตก
อ๋อ โลกเริ่มสุกหมดแล้ว มีสกอร์ไหมโอ้ <laughs> มีสระซาจะตะปูติดไอ้ยอมไหม <laughs> กีนี้สุดยอดเลย ขาดไม่ได้ครับเสียโคนี่40 ดีกรีนี่ ไหนได้ข่าวว่าตอน รถดำเฮพาทำพระป่าอะไรพาเขาไปผิดทางอะไรต้องถอยกลับบ่
ไม่รู้
<laughs> ถึงนะ หมดกี่ขวดแล้วนี่
นี่เพิ่งหมดขวดเล็ก
<laughs> กับติงลี่สองคนอ่ะ
คนเดียว
ติงลี่กินเมียนสลาซาวซีดกันกรอยดิ <laughs> ร้ายนะท่า สกูว่า ยังไงบ้างเนี่ยพอขึ้นนะ
นี่เอา
อันเนี้ย
แดง
แต่อันเนี้ยขึ้นแต่เนื้อไอ้นั้นอ่ะ ยาก
ไอ้นั่นแน่แล้ว
<laughs> รถวินมาก็ยากอยู่เนาะ
แต่มันยืน ฝั่งนี้ไม่ได้
ถ้ามันนี้ฝั่งนี้ได้ดวงมันจะเรา มันมานี่ไม่ได้หรอก เนาะ มีแต่ไปทางเนี้ย
ทิ้ง โอกาสยูทูบ
สวัสดีครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้นิกกี้สายฮาสายลิดด้วยนะครับ ฝากช่องครับผม
สวัสดีครับนี่จะรับอะไรเอา
ช่องสายนิกกี้สายฮานิกกี้สายลิดนิกกี้สายเลีย
ร้องเพลงหน่อยสิ
ขอบคุณไปทางโฆษณาที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคน แล้วช่องมึงจะไปรอดไหมเนี่ยนิกกี้ สวัสดีครับ
เฮ้ยโบดแนบหรอ
<laughs>